เวลาไม่เคยหยุดเดินสำหรับพ่อแม่ ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่อายุท่านก็จะยิ่งมากขึ้น นับวันยิ่งแก่เฒ่า เวลาที่เหลืออยู่ก็จะลดลงทุกวัน ลูกทุกคนจึงควรสำนึกพระคุณของท่านให้มาก นี่คือหกสิ่งที่ควรทำให้ท่าน หนึ่งก็คืออย่ายัดเยียดความสุข ไม่ผิดที่ลูกอยากให้พ่อแม่มีความสุข ได้มีชีวิตดีๆ แต่คุณต้องไม่ลืมถามท่านนะครับ ว่าท่านอยากจะมีชีวิตแบบที่คุณกำลังวาดให้หรือเปล่า เพราะบางทีท่านอาจจะไม่ได้มีความสุขกับชีวิตที่คุณเลือกให้ เช่น คุณอยากให้พ่อแม่อยู่ในบ้านหลังใหญ่กินอาหารหรูหรา แต่ความเป็นจริงแล้วท่านอาจจะไม่ชอบใช้ชีวิตแบบนั้นก็ได้ ท่านอาจจะแค่อยากใช้ชีวิตแบบเรียบๆในบ้านหลังเล็กๆที่แสนอบอุ่น ได้กินอาหารที่ลูกทำให้ มีลูกหลานอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา บางทีนี่ก็อาจจะเป็นความสุขที่ท่านต้องการก็เป็นได้นะครับ สองก็คือกอดท่านบ่อยๆ เมื่อลูกยังเล็กให้รีบกอดลูก เพราะโตขึ้นแล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้กอด นั่นเพราะว่าพอลูกโตขึ้น คนส่วนใหญ่รู้สึกเขินอายที่จะแสดงความรัก ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุด ที่ลูกทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว พ่อแม่ทุกคนก็ยังต้องการความรักและอ้อมกอดจากลูกเสมอนะครับ สามก็คือจงเป็นผู้ฟังให้มาก ตั้งแต่เล็กๆ แม้ว่าคุณจะยังพูดจาไม่เป็นภาษายังไงก็ตาม แต่พ่อแม่ก็ยังพยายามฟังและคอยตอบทุกคำถามให้คุณ โดยที่ท่านไม่ได้รำคาญเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ พ่อแม่ในวันนี้ก็ต้องการให้คุณทำเช่นนั้นเช่นเดียวกัน บางครั้งท่านจะพูดแต่เรื่องในอดีตวนไปเวียนมา แต่คุณก็อย่าเพิ่งรำคาญไปนะครับ ขอให้คุณตั้งใจฟัง แค่นี้ก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านไม่ได้เป็นคนแก่ที่น่ารำคาญแล้ว สี่ก็คือสร้างวันพิเศษให้กับท่าน ขณะที่คุณออกไปทำงาน พบปะเพื่อนฝูงเจอคนมากมาย พ่อแม่ที่อยู่บ้านก็ได้แต่คอยว่าเมื่อไรลูกจะกลับมา ซึ่งเป็นกิจวัตรทุกวัน คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้าหากคุณต้องอยู่กับบ้านเฉยๆและรอคอยเวลาลูกกลับมา คุณจะรู้สึกยังไง ดังนั้นอย่าให้ท่านโดดเดี่ยวและเบื่อหน่ายกับชีวิตจนเกินไป ลองพาท่านไปกินของอร่อยๆ ไปในที่ที่ท่านชอบหรือหากไม่มีเวลา ลองช่วยกันทำอาหารช่วยกันปลูกต้นไม้ในบ้าน แค่นี้ก็ทำให้พ่อแม่ของเรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นแล้วนะครับ ห้าก็คือขออโหสิกรรมเมื่อคุณทำผิด เมื่อคุณทำไม่ดีกับพ่อแม่ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม จิตใจของคุณย่อมจะขุ่นมัว และส่งผลให้หน้าที่การงานด้อยประสิทธิภาพ ตามลงไปนั่นเอง และถ้าคุณพลั้งพลาดไม่ทำดีกับท่านแล้ว และรู้สึกอย่างนี้จงขอขมากับท่าน โดยบอกท่านว่าสิ่งใดที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ทั้งกายวาจาใจ ลูกขออโหสิกรรม และเมื่อพ่อแม่ท่านยกโทษให้คุณแล้ว ความรู้สึกไม่สบายใจหรือขุ่นมัวต่างๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นและก็เบิกบานขึ้นในที่สุดนะครับ หกก็คือเข้าใจธรรมชาติของพ่อแม่ด้วยนะครับ พ่อแม่อายุมากขึ้นแล้วท่านก็จะยิ่งต้องทำตัวเป็นเด็ก บางทีท่านก็จะดูเหมือนว่าคนเอาแต่ใจพูดไม่ฟัง ก็จะเหมือนตอนที่คุณยังเป็นวัยรุ่นนั่นแหละ ที่มักจะทำตัวติดเพื่อนทำอะไรไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ แต่พ่อแม่ก็ยังพยายามทำความเข้าใจและปรับตัวเข้าหาคุณ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายทำความเข้าใจท่านบ้าง ตั้งสติเมื่อเห็นท่านทำอะไรที่คุณไม่ชอบจำไว้เลยนะครับ ว่าอย่าเผลอใช้คำพูดที่ทิ่มแทงใจท่านเด็ดขาด เพียงคุณทำตามคำแนะนำในคลิปวิดีโอนี้ แค่นี้ก็จะสามารถทำให้พ่อแม่ของคุณมีความสุขและก็สบายใจแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้มากเลยนะครับ สวัสดีครับ